สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูอ้อยนะคะ คุณครูอุ่นเรือนหมูแก้วค่ะ ในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เรื่องทรัพยากรน้ำและดินกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ นักเรียนบอกความหมายของทรัพยากรน้ำและดินได้ และบอกประโยชน์ของทรัพยากรน้ำและดินได้ค่ะ ค่ะ ทรัพยากรน้ำนะคะ น้ำเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อชีวิตคน พืช และสัตว์ค่ะ มากที่สุด แต่ก็มีค่าน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนะคะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ค่ะ ประโยชน์ของทรัพยากรน้ำนะคะ น้ำเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของสัตว์และพืช คนเรามีชีวิตอยู่ในในโลกนี้นะคะ โดยขาดน้ำได้ไม่เกิน สาม วันนะคะ และน้ำยังมีความจำเป็นค่ะ ทั้งในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศค่ะ ประโยชน์ของน้ำค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่เราใช้สำหรับการดื่มกิน การประกอบอาหาร ชำระร่างกายค่ะ สอง ค่ะ น้ำมีความจำเป็นสำหรับการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ แหล่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ ซึ่งคนเราใช้เป็นอาหารนะคะ สาม ค่ะ เราใช้ประโยชน์ของน้ำนะคะในอุตสาหกรรมค่ะ เราต้องใช้น้ำในกระบวนการผลิต ใช้ล้างของเสีย ใช้หล่อเครื่องจักรและระบายความร้อนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังใช้ในการทำนาเกลือนะคะ โดยการระเหยของน้ำเค็มจากทะเลค่ะ หก ค่ะ อ่า ห้า ค่ะ น้ำเป็นแหล่งพลังงานนะคะ พลังงานจากน้ำใช้ทำรหัสนะคะ หรือว่าเขื่อนสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เช่นในประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีหลายเขื่อนด้วยกันนะคะ เช่นเขื่อนภูมิพลนะคะ ที่จังหวัดตากนะคะ แล้วก็ หก ค่ะ แม่น้ำ ลำคลอง ทะเล มหาสมุทรนะคะ เราใช้เป็นเส้นทางในการคมนาคมขนส่งสินค้าที่สำคัญต่างๆค่ะ หรือว่าใช้ในการเดินทางของมนุษย์เรานะคะ เจ็ด ค่ะ ทัศนียภาพนะคะ ของริมฝั่งทะเลและน้ำที่ใสสะอาดค่ะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของมนุษย์นะคะ แล้วก็หลายๆประเทศนะคะ ต่อไปเป็นทรัพยากรดินค่ะ ดินนะคะก็หมายถึงเทหวัตถุธรรมชาติค่ะที่ปกคลุมผิวโลกนะคะ ดินเกิดจากการแปรสภาพหรือว่าสลายตัวของหิน แร่ธาตุ และอินทรีย์วัตถุค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันตามธรรมชาติ รวมตัวกันค่ะ เป็นชั้นบางๆ เมื่อมีน้ำและอากาศที่เหมาะสมค่ะ ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตแล้วก็ยังชีพอยู่ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของทรัพยากรดินกันนะคะ ดินนั้นมีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลต่อทั้งมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ ได้แก่ค่ะ หนึ่ง ดินมีประโยชน์ต่อการเกษตรกรรมค่ะ เพราะว่าดินนะคะ เป็นต้นกำเนิดของการเกษตรกรรม เป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ ในดินจะมีอินทรีย์วัตถุและก็ธาตุอาหารนะคะ รวมทั้งน้ำ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ อาหารที่คนเราบริโภคทุกวันนี้นะคะ ก็มาจากเกษตรกรรมนะคะ ถึงร้อยละเก้าสิบนะคะ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ สองนะคะ ดินค่ะ มีประโยชน์นะคะ ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ค่ะ เพราะว่าดินเป็นแหล่งอาหารของสัตว์นะคะ ทั้งพวกพืชแล้วก็หญ้าที่ขึ้นอยู่ ตลอดจนยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดค่ะ เช่น งู แมลงต่างๆนะคะ ประโยชน์ข้อที่สามค่ะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ แผ่นดินนะคะ เป็นที่ตั้งของเมือง บ้านเรือน ทำให้เกิดวัฒนธรรมและก็อารยธรรมของชุมชนต่างๆมากมายนะคะ ค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่ค่ะ ดินนะคะ เป็นแหล่งเก็บกักน้ำค่ะ โดยเนื้อดินนะคะ จะมีส่วนประกอบที่สำคัญคือส่วนที่เป็นของแข็งได้แก่กรวด ทราย ตะกอนค่ะ และส่วนที่เป็นของเหลวนะคะ ซึ่งคือน้ำที่อยู่ในรูปของความชื้นในดินค่ะ ซึ่งถ้ามีอยู่มากๆนะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำซึมนะคะ คืออยู่น้ำใต้ดิน น้ำเหล่านี้ค่ะ จะค่อยๆซึมลงสู่ที่ต่ำนะคะ เช่นแม่น้ำลำคลองค่ะ ทำให้เรามีน้ำใช้ได้ตลอดปีนะคะ ค่ะ สรุปค่ะ น้ำและดินนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญและก็มีประโยชน์อย่างมากมายนะคะ ทั้งต่อมนุษย์และก็สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในทางตรงหรือว่าในทางอ้อมนะคะ และสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามสองข้อค่ะ ให้นักเรียนบอกประโยชน์นะคะของทรัพยากรน้ำนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ นักเรียนอธิบายสั้นๆนะคะ ข้อที่สองค่ะ ประโยชน์ของทรัพยากรดินค่ะ มีอะไรบ้างค่ะ นักเรียนอธิบายสั้นๆค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ